ท่านอาจารย์คะ
อ่าฮะ
พูดถึงคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยเคยมีคนบอกว่า สามารถที่จะ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ในศัพพวิชาเลย
อืม
จริงหรือไม่คะ
ก็จริงอยู่ เพราะจริงๆพระเจ้าเนี่ยเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องในโลก
ค่ะ
วิชาในทางโลกนี่จริงๆก็ยัง ยังแคบด้วยซ้ำ พระเจ้ารู้กระทั่งเรื่องของพรหมเรื่องของเทวดาเรื่องนอกโลกออกไปก็เลยรู้หมด
นะคะ
อืม
ก็เรื่องทางโลกเนี่ยถ้าสำหรับคนทั่วๆไปมันก็ดูเหมือนกับว่าไอ้ที่เขาเรียนเรียนกันมันก็ยากสำหรับเราแล้วนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะคณิตศาสตร์ชั้นสูงเรียนแล้วสามารถจะไปเที่ยวนอกโลกได้เลยคำนวณดีๆเนี่ยสร้างยานอะไรก็ได้
อ่าฮะ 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 อืม
พระพุทธองค์นี่ ล่วงรู้มากกว่านั้นเหรอคะ
ล่วงรู้มากกว่านั้นเพราะว่า พระองค์ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่ นั่งเงียบๆก็สามารถ ไปได้ใช่นะ
ฟังดูมหัศจรรย์มากเลย
อ่าฮะ
นั่งเงียบๆเนี่ยนะคะ
ใช่ รู้ไปขนาดว่า
มีมีการยืนยันอย่างไรคะที่ทำให้ท่านอาจารย์
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอบเช่นนี้ค่ะ
ก็พระเจ้าก็ตรัสอธิบายไว้เองถึง อย่าง ระบบของ <coughs> จักรวาลเนี่ย ว่าความกว้างใหญ่เนี่ยมีกี่ระดับ
ค่ะ
นะอ่าโดยใช้แสงของดวงอาทิตย์เนี่ย ว่าสุดแสงของดวงอาทิตย์เนี่ยส่องไปได้ไกลเท่าไหร่ทวีขึ้นไปอีกเป็นพันเท่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกธาตุ ซึ่ง จรวดก็คงไปไม่ถึงหรือต้องใช้เวลาเป็น แสนแสนปีหรือเป็นหมื่นหมื่นปีเพราะอย่างดาวบางดวงเนี่ย
ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยมันก็ บางดวงก็ร้อยปีแสงพันปีแสงหมื่นปีแสงเนี่ยกว่าจะเดินทางมาเราตายกี่รอบ แต่พระเจ้าสามารถเห็นไปทุกระดับของจักรวาลไม่ต้องไปนั่งเรียนฟิสิกส์เรียนคณิตศาสตร์ชั้นสูงอะไร
ถ้าอาจารย์กำลังจะบอกว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสเนี่ยในการต่อมาถึงได้มีการค้นพบว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือยังไงคะ
อือฮึ อือฮึ อ๋อในการต่อมาจะมีการค้นพบไหม หนึ่งถ้าคนนั้นเนี่ย สามารถทำสมาธิได้อย่าง พระตถาคตก็จะสามารถรู้เองเห็นเองได้ นะ หรือ ธรรมะที่พระองค์เนี่ย <coughs> พูดบอกมาซึ่งเป็นสัจจะของโลกเนี่ย มันสามารถตรวจสอบได้ด้วย ตัวของตัวเอง และไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์อะไรเลย มีกายไหมมีวาจาไหมมีใจไหม ตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์เนี่ยบอกสอนได้หมดเลยอย่างนี้
คือ
อืม
จริงๆแล้วในเมื่อท่านทำในสิ่งที่ยากๆอย่างกับท่านอาจารย์พูดเนี่ยเหมือนกับว่า
อืม
เพียงแค่นั่งสมาธิแต่สามารถรู้ในสิ่งที่มันยากมาก
อืม
ได้ แต่ทำไม
อ่าฮะ
ตรวจสอบได้ง่ายจังด้วย <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนที่เราเรียนตอนเป็นเด็กๆนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรายังต้องเข้าห้องทดลองใช้หลอดโน่นหลอดนี่เลยค่ะท่านคะ
ใช่ใช่เนาะมันเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะยุ่งยากไปหมดนะ หรือ เขาจะรู้อะตอมอิเล็กตรอนอะไรเขาต้องอู้ใช้เครื่องมือเยอะแยะเลยผู้เจ้านั่งเงียบๆดูนะบอกได้หมดเลยนะอะไรต่ออะไรเนี่ยนะละเอียดละออ
ค่ะ
นะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเห็นไหมคะว่าเป็นความท้าทายที่เราต้องศึกษาว่า ทำไมพระพุทธองค์นั่งเงียบๆแบบไหนหรือ ถึงได้ล่วงรู้แบบนี้ได้
อ่าฮะ
ท่านนั่งแบบไหนล่ะคะท่าน
ก็นั่งแบบ อ่าตั้งจิตอยู่กับกายนะ พระองค์ก็แนะนำให้เราเนี่ย ตั้งจิตผู้รู้หรือใจของเราเนี่ยอยู่กับกายของเราให้มาก ส่วนใดเป็นกายได้บ้างธาตุดินก็เป็นกายธาตุลมก็เป็นกาย การรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถก็เป็นกาย นะ
ค่ะ
เพียงแต่เอาใจมาตั้งอยู่กับกายเนี่ย พระองค์ก็บอกว่าเนี่ย เป็น เสาเขื่อนเสาหลักของจิตละเป็นฐานที่ตั้งของจิตที่ดีละทำให้เกิดความสงบ
ค่ะ
และถ้าความสงบเนี่ย ไล่ระดับไปทำให้อกุศลดับไปได้วิตกวิจารดับไปได้ปิติดับได้สุขดับไปได้ จะเข้าถึงความเป็นอุเบกขาที่พระองค์บอกว่าจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกเราจะมีความรู้อย่างกว้างขวางทั่วโลกธาตุ
อืม
ได้หมดทุกเรื่องเลย นะ
คือนี้เป็นการที่ได้ตรัสเอาไว้เป็นพุทธวจนะเลย
อือฮึ ใช่
ยืนยันว่าจะ ใช้คำว่าอะไรนะคะแทงตลอด
อือฮึแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก
แทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนักคณิตศาสตร์ก็รู้แต่เรื่องคณิตศาสตร์ นักกอล์ฟก็รู้แต่เรื่องของกอล์ฟนะหมอก็รู้แต่เรื่องของหมอแต่ถ้านั่งสมาธิได้รู้ทุกเรื่อง
ค่ะ โอ้
<laughs> รู้ได้ทุกเรื่อง
ค่ะแล้วก็ไม่มีใครบอกกันได้อย่างนั้นหรือไงคะ
ก็เป็นเรื่องที่รู้เฉพาะตน
รู้เฉพาะตน
แต่สามารถพิสูจน์เองได้
นะคะ
นะอ่า
น่าสนใจมากเลยทีนี้ในเมื่อท่านอาจารย์บอกว่าธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ดิฉันเองเนี่ยก็มีความสนใจในคำ ที่พระพุทธองค์สอนในหลายหลายคำนะคะว่าเราเข้าใจอย่างหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสไว้พอเราไปศึกษาเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นคำว่าอุปทานนะคะท่านคะ
อืม
สมัยเด็กๆเนี่ย เวลาเรา เรากลัวใช่ไหมคะสมมุติว่าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บอกว่า อย่าไปทานยานี้นะต้องระวังนะทานเข้าไปแล้วมันจะมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้เรายังไม่ได้ทานเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเข้าใกล้มันเหมือนกับจะเป็นแล้วอย่างเงี้ยดิฉันก็เข้าใจว่าคำนี้คือคำว่าอุปาทาน
อืม อืม
ทีนี้พอมาถึงอุปาทานของพระพุทธเจ้าอะค่ะ
อืม
มีความหมายเดียวกันไหมคะ
ก็จะเป็นคนละความหมาย นะ
ใกล้เคียงกันไหมคะท่าน
เอ่อ ไม่ค่อยใกล้กันเท่าไหร่นะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าอย่างตัวอย่างที่โยมยกมามันก็จะเหมือนกับว่าเรานึกคิดไปเอง
ค่ะ
ใช่ไหม เหมือนกับให้เขาเขาให้กินยาเม็ดนี้แล้วก็อันเนี้ยนะยานอนหลับนะกินแล้วจะหลับนะ
ค่ะ
พอตอนหลังๆเขาก็ให้กินเม็ดแป้งเฉยๆแล้วก็เราก็เหมือนได้น่าหลับแหม สบายเนาะ
ครับ
เออก็อุปทานคิดไปเองนะแต่จริงๆอุปทานของพระตถาคตเนี่ยคือ แปลว่าความยึดถือความยึดมั่น
ค่ะ
นะ เรา ยึดมั่นในสิ่งสิ่งใด เรียกว่าเรามีอุปทานในสิ่งสิ่งนั้น เช่นเรายึดมั่นรูปว่าเป็นเราเนี่ยเรามีอุปทานในรูป
ค่ะ
เรายึดมั่น บ้านว่าเป็นของเราเนี่ยเรามีอุปทานในบ้าน ยึดมั่นว่าเสื้อผ้าเนี่ยเป็นเสื้อผ้าของฉันเนี่ย เนี่ยอุปทาน ความยึดมั่นยึดถือ
ค่ะสำหรับพระพุทธองค์อุปทานไม่ได้หมายความว่าไปคิดเอาเอง
อ่าฮะ
นะคะแต่ว่าแปลว่ายึดมั่น
อ่าฮะ
ไปยึดมั่นอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีคะ
เอ
ถ้าในทาง่
อก็เป็นโทษ
เป็นโทษ
นะ
พระพุทธองค์ตรัส เรื่องอุปทานนี้ อยู่ในธรรมะหมวดไหนอย่างไรคะท่านคะ
อืมกระจายออกไปทั่วเลย
ค่ะ
นะ เอ่อก็ มีคำเช่นว่า ภิกษุผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้ นะ
อืม
หรือตรัสบอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน และถ้าผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้
ค่ะ
แล้วถามว่าเราเพลินในอะไรบ้างโอ้โหทุกเรื่องเลย
แต่ที่แต่ที่แน่ๆท่านผู้ชมคะ เรามาคิดดูสิท่านมีอุปทานหรือไม่ บอกมีใช่ไหมคะลองนับดูสิท่านมีอุปทานกี่อย่างนับเป็นอย่างๆเลยได้ไหมคะ
อือฮึ
ยึดมั่นในเรื่องนั้นก็หนึ่ง
อ่าฮะ
ยึดมั่นในเรื่องนี้ก็หนึ่ง
อ่าฮะ
ยึดมั่นในเรื่องโน้นก็หนึ่ง อย่างโยมเล็กนี่ มีอุปทานกี่อย่างคะ
แต่ถ้าจะแบ่งกลุ่มว่าเรามีอุปทานในอะไรบ้างพระเจ้าจะแบ่งเป็นสี่กลุ่ม
ค่ะ
จะแบ่งเป็นกลุ่มกามุปาทานอุปทานในกาม
อ่านว่ากา
กามุปาทาน
กามุปาทาน
อ่านะ
ค่ะ
แล้วก็ ศีลพัตตุปาทาน นะศีลพัตตุปาทาน
ศีลพตุปาทานค่ะ
อ่า
หมายถึง
อุปทานในศีลพรตอย่างเนี้ยศีลคือข้อปฏิบัติ ทางกายทางวาจานะ
ยึดมั่นในศีล
อ่า
ค่ะก็ฟังดูน่าดีใช่ไหมคะ
ยึดมั่นในศีล อ่าฟังดูดีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้ครบสี่อันอ่าอ่า
เดี๋ยวอธิบายอันที่สามค่ะท่านคะต่อจากศีล
อ่าต่อจาก
ศีลอันนี้ศีลพตุปาทาน
อ่าศีลพัตตุปาทาน
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปจะเป็น อ่าทิฏฐุปาทาน ทิฏอ่าทิฏฐุ
อาทิ ทุปาทาน
แบบทิฏฐิอ่ะทิฏฐิคือความเห็น
อ๋อค่ะ อาทิทุปาทาน ค่ะ
ทิฏฐิบวกอุปาทานทิฏฐุปาทาน
ทิฏฐุปาทาน
ค่ะ
อืม แล้วก็ อัตตวาทุปาทาน
ค่ะ อัตวาทุปาทาน
อืม นี่คือสี่อย่างอุปทานสี่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพระเจ้าบอกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยไม่มีทางรู้ครบทั้งสี่หรอก จะรู้แค่บางอย่าง
ค่ะ
นะ
กามุปาทานยึดมั่นในกาม
กามุปาทานยึดมั่นในกามก็คือยึดมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส
ค่ะ
เห็นนะ นั้น กรอบเรื่องกามพระเจ้าจะพูดอย่างเดียวเหมือนกันตลอดชี้ชัดลงมาที่ตัว
รูปรสกลิ่น
อายตนะห้าของกาย
ค่ะ
นะอ่า ทั้งภายในภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสหรือตาหูจมูกลิ้นกาย
ค่ะ
นะหรือถ้าแบ่งเป็นธาตุก็คือตัวธาตุสี่ดินน้ำไฟลม
อ๋อค่ะ
อย่างนี้
หมายความว่า สามารถจะตอบว่ากามุปาทานนี่เป็นดินน้ำไฟลมก็ได้
ได้
ก็ครอบคลุมหมด
ได้ครอบคลุมเป็นผู้เจ้าจะเรียกว่าอ่าเรียกว่ากามธาตุ
ทั้ง อายตนะภายในภายนอกค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าโยงไปตาทำมาจากอะไรก็คือธาตุดินน้ำไฟลมนั่นเอง นะอ่า
ค่ะ อันนี้กามกามุปาทานละ
อ่าฮะ
นะคะคือยึดมั่นในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ยึดมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อืม อืม
หรือว่า ยึดมั่นในธาตุสี่ถ้าอาจารย์คะถ้าจะ ให้ท่านช่วยอธิบายให้ชัดเจนถึงการยึดมั่นในธาตุสี่นะคะ ยึดมั่นในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟยังไงเหรอคะ
ก็ถ้าดินน้ำไฟลมเนี่ยมัน ถูกปั้นมาเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไง
อ๋อค่ะ
พอเราแยกตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำมาจากอะไรคือทำมาจากตัวธาตุนั่นคือเรายึดตัวธาตุนั่นเอง
อ๋อค่ะ คือเหมือนกับว่า ตานี่ถือว่าเป็นธาตุอะไรกันนะคะ
ก็ธาตุดิน
ดิน
เหมือนถ้าเราเอาควักลูกตาออกมาในลูกตามันก็จะมีธาตุดินธาตุน้ำแล้วมันก็ต้องมีลมมีส่วนประกอบของอากาศอยู่ในนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันมีความอบอุ่นนะควักลูกตาใหม่ๆคงยังไม่เย็นนะยังมีธาตุไฟอยู่ด้วยอย่างเนี้ย
ค่ะอ๋อ
คือข้อปฏิบัติทางกายวาจาก็มีทั้งผิดและถูก
อ๋อค่ะ
ถ้าผิดจะถูกเรียกว่าศีลปตปรามาส นะ
อ๋อ
หรือที่พระเจ้าเรียกว่าวัตโกตูละมงคล มงคลภายนอกของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น แต่พอมา ของพระเจ้าก็คือข้อปฏิบัติที่ถูกต้อง กายวาจาต้องศีลห้าต้องศีลแปด นะ
ค่ะ
ต้องปาฏิโมกข์ศีลต้องอภิสมาจาร นะแต่ยึดก็ผิดอีก
อ๋อ ค่ะ
พระเจ้าจึงบอกว่าพรหมจรรย์นี้ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสมบูรณ์ด้วยศีล นะอ่าไม่ใช่ว่าเรามีศีลสมบูรณ์แล้วเราพอใจแล้ว อย่างเนี้ย นั้นถ้าเราศีลสมบูรณ์แล้วเราพอใจก็ยึดอีก ตัวกามุปาทานอ่าไม่ใช่ตัวศีลปตุปาทานก็คือรวมทั้งสองอย่างเลย ทั้งศีลปตปรามาส ทั้งถูกทั้งผิดทั้งถูกใช่ อย่างนี้
โอ้เพิ่งทราบนะคะเนี่ยว่า ศีลดี
อืม
ก็ไปยึด ถ้าถ้าเราไปยึดในศีลดีไม่ได้หมายความว่าเราได้พรหมจรรย์
อืม อืมอืม
ห้ามยึดเลย
ยังไม่สมบูรณ์
นะคะต้องเข้าใจในเรื่องของศีลนะคะท่านผู้ชมว่าแบ่งเป็นสองอย่างคือถ้าในทางที่ไม่ดี
ใช่ อ่าฮะ
ใช่ไหมคะการยึดมั่นในเรื่องของข้อปฏิบัติกายวาจาใจแล้วไม่ถูกต้อง
อือฮึ
เราเรียกว่าเป็นศีลพตะ
ปรมา
ปรามาสหรือโกอะไรนะคะ
อืม วัตตโก
วัตโก
ตุละมงคล
จุลมงคลวัตโกจุลมงคลอันนี้เป็นการยึดมั่นในข้อปฏิบัติทางกายวาจาใจหรือว่าศีลที่ไม่ควร
อ่าฮะ
ไม่ดีนะคะแต่ว่าถ้าดีก็คือศีลทั้งหลาย
ใช่ อือฮึ
ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญไล่ตั้งแต่ศีลห้าเรื่อยไปอย่างไรก็ตามถ้าเราไปยึดมั่นทั้งดีและไม่ดีไม่ถูก
ใช่ อ่าฮะ
เพราะ
ก็จะปรินิพพานไม่ได้
ปรินิพพานไม่ได้ใช่ไหมคะพรหมจรรย์ไม่ได้เป็นไปได้ด้วย การมีศีลดีศีลสมบูรณ์
อ่าฮะ อ่าคือคือไม่ใช่เป้าหมายอยู่หยุดอยู่แค่ศีลสมบูรณ์
ใช่ไหมคะ อืม
นะ
นี่อันนี้คิดว่าสำคัญนะคะท่านเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยเรารักษาศีลแล้ว
อ่าฮะ สบายแล้ว
จริงๆความจริงแล้วความจริงถ้ารักษาศีลมากๆสมมุตินะคะท่าน
นะ อ่าฮะ
จะมีสักคนหนึ่งเนี่ยรักษาศีลแปดศีลแปดนี่จะว่าไปไม่ง่ายนะคะ
อืม
ก็ยากแล้วอะค่ะ
อือฮึ
แล้วสมมุติเกิดเป็นพระสงฆ์นะคะขออภัยนะคะที่นับถือศีลตั้งเยอะแยะรักษาศีลตั้งเยอะแยะกว่าฆราวาสเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าท่านรักษาศีลดีอย่างนี้ก็ไปพรหมจรรย์ไม่ได้หรอคะ
เป็นเหตุให้ไปได้
แต่อย่างเดียวไม่พอ
แต่แต่ มันจบแค่นั้นไม่ได้ไง
อืม
ต้องมี มีความเข้าใจมีสมาธิมีปัญญาเข้าไปด้วย ที่ทุปาทานเนี่ยก็คืออุปทานในความเห็น เราปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเรามีความคิดขึ้นมาหรือมีความจำเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็ยึดมั่นในความเห็นของเรา อย่างนี้
ค่ะ
อ่า
อ๋อ คือทั้งๆที่เป็นความเห็นที่เราคิดว่าเห็นถูกละ
อืม
เราคิดวิเคราะห์อย่างดีละ ยึดก็ไม่ได้หรอคะ
อืม ยึดก็ไม่ได้ ถ้ายึดก็เป็นตัวตนขึ้นมา
อ๋อค่ะ
อืม
อันนี้ขยายความสั้นๆเลยไปยึดในความเห็น
อืม
ก็ถือว่าเป็นอุปาทานเป็นการยึดมั่นที่ไม่ถูกต้อง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
นะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิ
ทีนี้
ใช่ใช่ถึงแม้จะเป็นสัมมาทิฏฐิยึดก็ไม่ได้
ค่ะทีนี้มาสุดท้ายเนี่ยค่ะ อัตวานุปาทานชื่อแปลกๆทุปาทานค่ะ
อัตวาทุปาทาน อ่าฮะ
แปลว่าอะไรคะ
ยึดมั่นในตัวตน
ก็ยึดมั่นในความเป็นตัวตน
อ๋ออัตวานี่หมายถึงมาจากอัตตาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่อัตตาเนี่ย
อัตวาทุ
อัตตาบวกอุปาทาน
อ๋อค่ะ
อ่าฮะ
ยึดมั่นในตัวตน
ในความเป็นตัวตน
ในความเป็นตัวตน
คิดว่ารูปเป็นตัวตนเวทนาเป็นตัวตนวิญญาณเป็นตัวตนอย่างเนี้ย
ค่ะ
อืม
รูปเป็นตัวตนยังพอเข้าใจนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่รูปแล้วพอนึกมาปุ๊บมันเป็นตัวตนนะคะแต่ถ้าเวทนาค่ะ
อ่าฮะ
ชอบไม่ชอบเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะท่านคะ
ก็จะมีว่าอย่างเวลาเรามีความสุขก็บอกเนี่ยฉันสุขนี่ไงเป็นตัวตนละ เป็นสุขของฉัน
อ๋อค่ะ
นะ
สุขทุกข์เฉยๆนั่นนะคะ
อ่าใช่
ทุกข์ก็ของฉันเนี่ยถือว่าเป็น
ทุกข์ก็ของฉัน
อะอะไรนะคะ
อัตวา
อัตวาทุปาทาน
อัตวาทุปาทาน
แล้วก็ ถ้าถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากนั้นนะคะท่าน คือยึดมั่นในความตัวตนเมื่อกี้เราพูดถึงว่ารูปแล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เวทนาแล้ว สัญญา ก็ไปยึดการจำได้การหมายรู้
ใช่ใช่
ว่าเป็นเราจำได้
ใช่ใช่ใช่
เราจำได้เราหมายรู้
อ่า อ่าเรามีความจำความจำมีในเรา เราเป็นความจำความจำเป็นเราอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็สังขารไปปรุงแต่ง
อือฮึ
ว่า
เวลาเราปรุงแต่งอะไรเราก็คิดว่าเนี่ยเป็นความปรุงแต่งของเรา
อืมนะคะคือเอาเราเข้าไปใส่ในสิ่งนั้นๆวิญญาณ
เป็นความอ่าใช่ อืม
จิตผู้รู้นี่เป็นเรา
อ่าฮะ ใช่ใช่
จิตผู้รู้นี่ก็ไม่เป็นเราค่ะ
ก็ไม่เป็นเรา
เรารู้นี่ก็ไม่ใช่เป็นเรา
ใช่กลายเป็นว่าจิตเราก็ไม่มี
<laughs> เรารู้นี่ก็ไม่ใช่เป็นเรา
เป็นเรื่องใหญ่เลย
อันนี้รวมแล้วเรียกว่าอัตวา
ทุปาทาน
ทุปาทาน
อ่าฮะ
สรุปแล้วนี่ก็คืออุปทานสี่
อุปทานสี่
ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า
อือฮึ
อะไรนะคะเราอื่นไม่รู้ค่ะ
สมณพราหมณ์ เหล่าใดก็ตามเนี่ย จะรู้ไม่ไม่ครอบคลุมทั้งทั้งสี่อุปทานนี้
ค่ะ
ถ้าจะรู้ก็รู้เป็นเพียงบางอุปทาน
แปลว่าอุปทานในโลกนี้มีอยู่สี่ประเภท
มีอยู่สี่ประเภท
คือถ้าอยากจะ คิดว่า เราแน่กว่าอะไรอย่างเงี้ยลองคิดออกลองคิดให้ออกนะคะว่ามีอะไรนอกเหนือจากสีที่อธิบายไปแล้วบ้างก็น่าสนใจดีนะคะเพราะว่าจะได้เป็นการพิสูจน์ว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสแล้วบอกว่าพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเองใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่ แล้วก็เป็นคำที่ไม่มีใครคัดง้างหรือติเตียนได้เลย
พระอาจารย์คะจะแปลกใจว่าแล้วทำไมล่ะคะในเมื่อ นอกเหนือจาก พระพุทธองค์ แล้ว สมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็หมายถึงว่าผู้ปฏิบัติดีผู้ค้นคว้าหาทางหลุดพ้นต่างๆเนี่ย
อือฮึ อืม
เหล่าอื่นก็หมายถึงว่าที่ไม่ได้ศรัทธาในแนวทางของพุทธศาสนา
อือฮึ
ใช่ไหมคะทำไมถึงคิดไม่ออกล่ะคะ
อืมเขาจะรู้ไม่ครอบคลุมอ่ะ เขาจะรู้ไม่ครอบคลุมแค่นั้นเอง
เพราะว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติแบบนี้ศึกษาแบบนี้
ใช่เพราะเขาไม่ เพราะเขาไม่รู้อริยสัจสี่เขาก็จะไม่แจ้งซึ่งอุปทานตรงนี้แต่ถ้าเขารู้อริยสัจสี่เขาจะแจ้งซึ่งอุปทานทั้งสี่
อ๋อ
อย่างนี้อืม
อย่างนี้หมายความว่าอุปทานเนี่ยทั้งสี่เนี่ยสังเคราะห์ออกมาจากเรื่องของอริยสัจสี่
อ่าฮะใช่ใช่ การที่เรารู้อริยสัจสี่เนี่ยจะทำให้เราแจ้งในอุปทานทั้งสี่นี้
ค่ะ
ว่าเรายึดอะไรบ้าง นะ
ค่ะ แล้วทีนี้พอเรารู้แล้ว
อือฮึ
มีความรู้แล้วครบถ้วนเลยสี่อย่างต่อไปจะไปยังไงคะกับเรื่องอุปทานที่เราควรรู้เพิ่มขึ้นอีกอะค่ะ
ถอนความยึดมั่นทำยังไง
อ๋อก็ละความเพลินเห็นไหมกลับมาที่ละความเพลินเพราะพระเจ้าตรัสว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทาน
อ๋
อ๋อ
อืมพอเราละความเพลินอุปทานก็ดับ
อ
เพราะนั้นแค่ละความเพลินอย่างเดียวอุปทานสี่ดับได้หมดเลยเห็นไหม
อ๋อ
อืม
ดูสิว่าความเพลินมันใหญ่ขนาดไหน
โอ้
แล้วมันเป็นเครื่องมือที่แบบว่ายาครอบจักรวาลจริงๆนะ
ดิฉันเข้าใจแล้วทำไมมาวัดนาป่าพงครั้งแรกเห็นคำว่าละนันทิ เพราะว่า เป็นคำเอกเลยใช่ไหมคะ
เป็น keyword เลย
คำเอกเลย
เป็น keyword
ใช่
เป็น keyword แปลว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญ
ใช่ อ่ายิ่งโยมศึกษาไปมากๆโยมจะรู้โอ้โหทุกอย่างมันมาคุมอยู่ที่ความเพลินหมดเลย
ละความเพลิน
อืม
ใช่
ค่ะ
ใช่
นันทินะคะนันทิแปลว่าความเพลิน
อืม
แล้วก็พระพุทธองค์ตรัสดิฉันชอบนะคะพุทธวจนะเนี้ยเพราะว่าทำให้เราตกใจอะค่ะ
อือฮึ
ว่า ความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน
ใช่
ความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอุปทานใดที่เราได้ขอความรู้ไปเมื่อสักครู่นะคะกามุปาทานศีลพตุปาทาน อาทิตทุปาทานแล้วก็อัตตวาทุปาทาน
อ่าฮะ
ล้วนแล้วแต่เป็นนันทิเป็นความเพลิน
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ละปุ๊บ ความเพลินเอออุปทานหมด
ใช่
อุปทาน เป็นทุกโทษ
ใช่ภิกษุผู้มีอุปทานหรือบุคคลผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้ อย่างนี้ อืม
งั้นก็เท่ากับว่าที่ถ้ามากราบเรียนถามสมมุติไม่มีโอกาสศึกษา
อือฮึ
พุทธวจนะอย่างอื่นเลย
อ่าฮะ
มีเวลามาฟังเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มและเอาไปใช้ได้เลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เอาไปใช้ได้เลยหลุดพ้นได้เลย
นะคะวันนี้นี่ดิฉัน กราบเรียนถามท่านเนี่ยคิดว่าจะได้ความรู้เพียงแต่แค่ว่าต่างจากอุปทานที่เราเคยเข้าใจ
อ่าฮะ
อย่างไรแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมการบัญญัติศัพท์ของภาษาไทยซึ่งความจริงก็น่าจะมีรากมาจากภาษาบาลีสันสกฤตอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงได้ความหมายห่างกันลิบลับอย่างเงี้ยค่ะท่านคะ
อือฮึ อ่าฮะ อืมมันก็
ดูมันใกล้กันไหมคะ
ปาทาน
อุปทานที่ว่า คิดเอาเอง
อ่าฮะ
คิดเอาเอง
นะคะกับอุปทานที่แปลว่ายึดมั่น
อืม
แล้วนอกเหนือจากที่ได้ที่ท่านได้กรุณาให้ความรู้มาแล้วเนี่ยนะคะอุปทานที่พระพุทธองค์ตรัสไว้เป็นเรื่องที่คิดว่าคนทั่วๆไปน่าที่จะได้รับรู้ไว้ มีตรัสไว้ในข้อธรรมข้อใด อีกไหมคะ
อืม ก็ จะตัวนี้ก็ได้ว่าอุปทานเป็นเหตุให้เกิดภพอย่างเงี้ย นะ ตัณหาทำให้มีอุปทานอุปทานทำให้มีภพ
อ๋อในปฏิจจสมุปบาท
อ่าในปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ
นั้น อุปทานเนี่ยทำให้การเข้าไปจับยึดเนี่ยทำให้มีอารมณ์นั้น ในความรู้ของจิต
ค่ะ
จิตเนี่ยรับรู้อารมณ์นั้นไปแล้ว พอจิตรับรู้อารมณ์ปุ๊บก็คือจิตเข้าไปจับยึด
ค่ะ
นะหรือจิตไปมีอุปทานนั่นเอง นะ
ค่ะ
และนั่นก็คือเรียกว่าจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์ละ
อืมค่ะ
นะ ยึดถือแล้วก็จะผูกติดไป อย่างนี้อืม
ค่ะ ถ้าหากว่าจะให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านได้ศึกษากับตัวเองในวันนี้นะคะถึงเรื่องของอุปทานอยากจะให้ท่านลองยกตัวอย่างว่าลองไปศึกษาดูสิว่าเนี่ยตั้งแต่ตื่นแต่เช้ามาเนี่ยท่านจะมีตัวอุปทานอยู่ตรงไหนบ้าง
อือฮึ เยอะแยะเลยอย่างเวลาเรามีความสุขความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยอุปทานหมดเลย
ค่ะ
ถ้าเราผูกกับสุขผูกกับทุกข์ นะผูกกับอารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจเสียใจนั่นน่ะเรากำลังมีอุปทานตลอด
สมมุตินะคะท่านตื่นมาปุ๊บเนี่ยไปล้างหน้าส่องกระจกในตรงนี้อุปทานเกิดตรงไหนได้บ้างไหมคะ
ส่องกระจกมาก็
หน้าของเรา
หน้าของเราแล้วใช่ไหมอุปทานในรูปมีทั้ง
อันนี้ไปยึดในรูปแล้วถูกไหมคะ
อ่าทั้งอัตวาทุปาทานคืออุปทานในรูปนะมีทั้งยึดในกามุปาทาน
อ่า
เพราะว่าตัวกามุปาทานคือธาตุดินน้ำไฟลมใช่ไหมอ่า
แต่หน้าเราสวยเนอะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ยึดแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> พอหลังจากนั้นก็ท่านคะไป
อ่าฮะ
รับประทานอาหารเช้า
ก็กามุปาทานอีกแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าอาหารก็คือตัวธาตุดินน้ำไฟลม รูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยตัวรส ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เป็นกามุปาทาน พอไปทำงาน ไปเจอหัวหน้าเถียงกันอีกแล้ว
ค่ะ
ทิฏฐุปาทาน
อ่า
อุปทานในความเห็น
ใช่
นายสั่งอย่างนี้ฉันจะมีความเห็นอย่างนี้ขัดแย้งกันอีกแล้วใช่ไหมอ่าหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนมีความเห็นอย่างนี้เรามีความเห็นอย่างนี้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่า
นี่ก็ถึงแม้ว่าไม่ขัดแย้งถือว่าเป็นทิฏฐุปาทานนะคะแบบมีความเห็นเดียวกับเพื่อนเลยโอ้โหเห็นเหมือนกันเลย
เกิดตลอดเวลา
ก็พร้อมใจกันบอกเจ้านายว่าเนี่ยเราเห็นสองคนเหมือนกันเลย
ก็ อืมก็ยึดในความเห็นของเราเนี่ยเป็นเราอีกใช่ใช่
ก็เช่นเดียวกัน นะคะไม่ว่าจะเห็นแย้งเห็นตาม
ใช่ไหม ใช่ใช่
ล้วนแล้วแต่เป็นอุปทาน
อ่า ใช่แล้วก็ ทำงานไปเอ๊ะงานไม่ได้ดีเลย ไปสะเดาะเคราะห์กันเถอะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ศีล
ศีลวัตถุปาทานอีกแล้ว
พัตตุปมา
อ๋อเป็นวัตโก
ใช่ไหม ตุละมงคล
ตูละมงคล
ใช่ไหม
คือต้องพยายามดิฉันจะพยายามใช้คำแบบนี้เพราะว่าตัวเองอยากจำด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมคุ้นเคยด้วยค่ะท่านอาจารย์คะ
อ่าฮะอ่า
แล้วต่อไปไปไหนอีกคะพอไปสะเดาะเคราะห์แล้วค่ะ
ก็ สะเดาะเคราะห์เป็นศีลปตปรามาสซึ่งอยู่ในศีลปตุปาทานอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะมีเพื่อนอีกคนมาแนะนำเราบอกว่าโอ้ยอย่าไปเลย ไปวัดนี้ดีกว่ารักษาศีลภาวนาอืม
ค่ะ
พอเราไปเราก็รักษาศีลเคร่งครัดเลยนะเพื่อนอีกคนมาบอกเนี่ยเธอไหนว่ารักษาศีลยังไป อ่าตบยุงอยู่เลยนะอืมโกรธไม่พอใจเพื่อนแล้วนี่ก็เป็นศีลปตุปาทานยึดมั่นว่าฉันต้องดีฉันผิดไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครว่าไม่ดีปุ๊บก็โกรธอีกใช่ไหมเพราะยึดมั่นว่าเราต้องดี นะศีลเราต้องบริบูรณ์อย่างนี้อ่าอย่างนี้
ค่ะ ก็อัตวามีไหมคะตัวอย่างอัตวา
อัตวา
นุปา ทุปาทาน
เอ่อ ทุกขณะนี้มันเป็นอัตวาทุปาทานได้หมดเลย
ค่ะ
มันมันมันแทบจะครอบคลุมครอบคลุมทุกตัวเลยนะ
อ๋อก็เหมือนกับว่าเราเอาตัวตนเข้าไปยึดแล้ว
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรก็แล้วแต่นี่
ใช่ใช่
เกิดอัตวาทุปาทานขึ้นมาแล้ว
อืมใช่
ดังนั้นเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าสมมุติเราวันนี้ว่างๆไม่ค่อยมีอะไรทำ
อืม
พอที่จะมานั่งเฝ้าดูตัวเองได้ว่าวันนี้จะไล่จับอุปทานนับเลยวันนี้อุปทานมีกี่ตัวตั้งแต่เช้ายันเย็นก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะคะ
อืม อ่าฮะ
<laughs> ท่านคาดว่าน่าจะได้สักกี่ตัวอุปทานคะเช้ายัน้เย็น
โอ ยเพียบเลยนับไม่ไหวเลย
<laughs>
นะ
เอาไปแล้วเอาไปปล่อยที่ไหนดีคะ
ครับ นะ เอาไปปล่อยที่ไหนเหรอ
หรือควรจะเลี้ยงดูไว้ต่อไป
อ๋อละนันทิก็ปล่อยได้แล้ว
<laughs> อ่านันทิบางคนอาจจะบอกว่า ฟังท่านพูดในละนันทิละนันทิแล้วละอย่างไรคะที่ดีที่สุดค่ะ
อ่าฮะ ก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจก็ เป็นการละนันทิไป ได้แล้ว
มันทำไมถึงจะแค่อยู่กับลมหายใจแล้วได้เลยคะท่านคะ
นะ ก็ขณะเพราะจิตเนี่ยรู้ ได้ธรรมชาติทีละอย่าง ขณะที่โยมอยู่กับลมความโกรธก็ดับไปเดี๋ยวนั้น ดีใจเสียใจอารมณ์ทุกอย่างดับไปเดี๋ยวนั้นเพราะจิตจะมารู้กับลมที่ไหลเข้าไหลออก
ค่ะ
นะ ครับอ่ามันก็เหมือนละได้โดยอัตโนมัติ
ทีนี้ นะคะ
อืม
พอละนันทิ ละไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาคะท่านคะ
ได้อะไรขึ้นมาจะเกิดปัญญา เห็นอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมัน ไม่ใช่ตัวตนจริงเป็นของชั่วคราวเกิดมาแล้วก็หายไปเกิดมาแล้วก็หายไป จะเข้าใจความเป็นอนัตตา
นะคะ
จะเห็นการเกิดการดับขณะละความเพลินมาปั๊บอารมณ์หนึ่งจะดับอารมณ์หนึ่งจะเกิดเห็นการเกิดดับของรูปนามทันที
นะคะแล้วก็เท่ากับว่าอุปทานทั้งหลายที่เป็นตัวยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนนันทิที่เราละไปเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
จัดการได้
จัดการได้หมดเลย
ทั้งหมดนะคะแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่
อือฮึ
ไม่เหลืออะไรเลยสิคะละไปหมดแล้วค่ะท่านคะ
ไม่เหลืออะไรเลยแล้วจะเหลือ
<laughs> เหลืออะไรกันท่านคะ
นิพพานนะ
เหลือนิพพาน
อ่าฮะ
นะคะ